สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำขนมชั้นใบเตย สูตรนี้หอมอร่อยนุ่ม แล้วก็ลอกออกเป็นแผ่นได้ง่าย ทำแบบใส่ถาดค่ะวันนี้สามารถหยิบออกมาเป็นชิ้นๆใส่กล่องขายได้เลย เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันค่ะ บ้านเราสตอรี่ ขั้นตอนแรกวิจะเริ่มจากการทำน้ำเชื่อมกะทินะคะ ให้เราตั้งหม้อใส่น้ำตาลทรายลงไป ห้าร้อย กรัม เกลือป่น หนึ่ง ช้อนชา หัวกะทิ สามร้อย กรัม ให้ใช้เป็นหัวกะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาอร่อยดีค่ะ เพราะว่าเขาจะมีความขาวข้นหอมมันแบบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ในหนึ่งกล่องเนี่ยบรรจุ หนึ่งพัน กรัม ช่วงนี้ให้ใส่ลงไป สามร้อย กรัมก่อนนะคะ ส่วนที่เหลือปิดฝาเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวต้องใช้ จุดไฟขึ้นมาค่ะ ใช้ไฟกลาง คนไปเรื่อยๆ ให้น้ำตาลทรายละลาย พอน้ำตาลทรายละลายดีแล้ว และกะทิเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็ปิดแก๊สได้เลย ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ จนกว่าจะเย็นตัวลงสนิท แล้วเราก็มาเริ่มผสมแป้งทำขนมชั้นกันได้เลยนะคะ เตรียมกะละมังผสมมาค่ะ ใส่แป้งมันลงไป สามร้อย กรัม ต่อด้วยแป้งท้าว หนึ่งร้อย กรัม แป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อย กรัม และอันนี้ก็จะเป็นน้ำเชื่อมกะทิที่เราทำไว้นะคะ เทใส่ลงไปให้หมดเลย ใส่น้ำเชื่อมกะทิลงไปแล้ว ทีนี้ก็เป็นหัวกะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดีที่เราเหลือไว้อีก เจ็ดร้อย กรัมค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลย สรุปแล้วการทำขนมชั้นครั้งนี้ก็จะใช้หัวกะทิทั้งหมด หนึ่งพัน กรัมนะคะ คนผสมทุกอย่างให้เข้ากันให้แป้งละลายค่ะ แล้วก็นำไปกรองผ่านกระชอนหนึ่งครั้ง เนื้อแป้งที่ได้จะได้เนียนนะคะ พอกรองเสร็จแล้วให้แบ่งแป้งออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน หนึ่งส่วนนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ เดี๋ยวไปหยอดขนมชั้นได้เลย แต่อีกหนึ่งส่วนนี้เราต้องเอามาทำให้เป็นสีใบเตยนะคะ โดยนำไปปั่นเข้ากับใบเตยค่ะ วิใช้ใบเตย สิบห้า ใบนะคะ เทแป้งลงไปปั่นด้วยเลย พอปั่นละเอียดดีแล้วเราเอาไปคั้นนะคะ คั้นเอาน้ำออกมา กากใบเตยเอาทิ้งไปค่ะ นี่ค่ะ บีบคั้นออกมาให้น้ำออกมาให้หมด ก็จะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ไปเริ่มขั้นตอนของการนึ่งขนมชั้นกันได้เลยค่ะ วิก็ได้ตั้งน้ำไว้รอแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว ให้เรานำถาดขนมเข้าไปนึ่งก่อนค่ะ ให้ถาดร้อน เวลาหยอดขนมเข้าไปแล้วเสร็จออกมาเนี่ยมันจะแกะง่ายนะคะ ไม่ติดพิมพ์ส่วนของฝาหม้อซึ้งนั่นวิห่อด้วยผ้าขาวบางนะคะ เวลาเรานึ่งขนมแล้วคอยเปิดเข้าเปิดออกเนี่ย ไอน้ำจากบนฝามันจะได้ไม่หยดใส่หน้าขนมค่ะ หน้าขนมจะได้เนียนสวย เมื่อถาดร้อนแล้วเราก็เตรียมตักแป้งไปหยอดได้เลยค่ะ หยอดชั้นหนึ่งเนี่ยใช้ปริมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิลิตรนะคะ ทั้งสีขาวและสีเขียวเลย ตักไว้ค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิลิตร แล้วก็เริ่มหยอดสีขาวก่อนนะคะ เกลี่ยๆให้ทั่วค่ะ และปิดฝา นึ่งไฟแรงค่ะ ชั้นที่หนึ่งเนี่ยใช้เวลาในการนึ่งห้านาที ครบเวลาแล้วเราก็เปิดฝาออกมานะคะ เพื่อที่จะหยอดชั้นที่สอง ให้สลับสีกันค่ะ ชั้นที่สองนี้ก็จะหยอดเป็นสีเขียว คนแป้งทุกครั้งนะคะ จะได้ไม่นอนก้น ปิดฝา ในชั้นที่สองนี้เราก็เพิ่มเวลานะคะ ให้เป็นห้านาทีครึ่ง ครบห้านาทีครึ่งแล้วเราก็เปิดฝาออกมา เพื่อที่จะหยอดชั้นที่สาม สลับสีค่ะเป็นสีขาว คนแป้งแล้วเทลงไป ก็จะหยอดสลับสีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนแป้งหมดเลยค่ะ พอหมดแล้วเนี่ยจะได้ทั้งหมดแปดชั้น และอย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่นึ่งแต่ละชั้นต้องเพิ่มเวลาไปด้วยค่ะ บวกเวลาไปชั้นละครึ่งนาที นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยทั้งแปดชั้นแล้ว นำออกจากความร้อนเลย นำไปพักไว้ให้เย็นตัวลงให้สนิท จึงจะแกะออกจากพิมพ์ได้ เวลาเราแกะก็ใช้มีดแซะด้านข้างแบบนี้ก่อนเลยนะคะ ทั้งสี่ด้าน แล้วก็งัดขึ้นมาได้เลยค่ะ นี่นะคะ ดึงลอกออกมาเลย ออกมาง่ายๆเลยค่ะ นำไปวางตัดบนเขียงนะคะ นี่ค่ะ ใช้มีดตัดแนวนอนเนี่ยตัดห้าที ส่วนแนวตั้งให้ตัดหกทีนะคะ เสร็จออกมาแล้วจะได้ทั้งหมดสามสิบชิ้น ลองฉีกดูกันค่ะ นี่นะคะ ดึงออกมาง่ายๆเลย แล้วก็ฉีกออกเป็นแผ่นๆ นุ่มนะคะ ฉีกออกง่ายค่ะ ทั้งสีเขียวและสีขาว แล้วก็ส่งกลิ่นหอมออกมามากๆเลยนะคะ กลิ่นหอมธรรมชาติจากใบเตยค่ะ กลิ่นหอมและสีเนี่ยก็สวยค่ะ อยากให้ทางบ้านลองไปทำกันดูนะคะ อ่อนนุ่มละมุน รสชาติก็อร่อยค่ะ หวานมันกำลังดีเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะทำขายก็นี่เลยค่ะ หยิบใส่กล่องได้เลย วันนี้วิใช้กล่องเบอร์ บี พี สี่สิบ นะคะ หรือใครจะเลือกใช้กล่องเบอร์อื่นก็ได้ค่ะ ให้ดูกระชับกว่านี้ก็ได้ ก็จะสวยงามยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้วิต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ